เอาบ่
เอาโอ้
เอาเนาะ มา ตามมา
ยาย
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามีหยังใดอยู่ในหั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงมาให้เลยนะ เอาบ่คู่กันหรอบ่ แบ่งกันเอาเด้อ หมดแล้วเด้เนาะ
แล้วชุดจะนะเล่มปงจะนะว่าแต่
หืม ว่าอีนาเกาะ
อยากเข้ากินเอาเข้าก่อน
เอาบ่ ค่อยว่ายอกซื่อ เขาเอาอยู่บ่รถท่านเอามาแล้ว <laughs> ว่ายอกซื่อ <laughs> ขอบใจหลายๆ นี่ทุกคน ระยะทางระหว่างทางออกจากบ้านสมะเนาะ ไปบ้านมีไซนะทุกคนเนาะ พอดีเฮามาเจอหมู่บ้านหนึ่งน้อยๆ เนาะ บ่ฮู้ว่าแม่นสนามเขาเจ้าบ่เนาะ เฮาสิลองไปเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องมาให้เพิ่นพร้อมเนาะ เอาเครื่องมาเผานั่นนะ โอ้ เพิ่นกำลังสิปลุกสนามติทุกคนเนาะ สบายดี สนามบ่ หรือว่าบ้าน สนาม ปลุกสนามใหม่ พร้อมด้วยช่วยกันเนาะทุกคนนะ ผู้ใหญ่ผู้หญิงเฮ็ดทางลุ่ม ผู้ชายทางเทิง คือบ่เอาตะปูตอก เอาไว้มัด บ่แม่นไว้ติ เกลือเนาะ จักครอบครัวอยู่นี่นะ สี่ เพิ่นม้างใหม่ทุกคน เพิ่นปลุกใหม่เนาะ เป็นสนาม บ่แม่นเฮือนเนาะ ส่ำกับเฮือนเลยเนาะ <laughs> ผู้หญิงเฮ็ดทางลุ่มเนาะ ผู้ชายเฮ็ดทางเทิง <laughs> โอ้ เอาจ้องกันเลยฮะ จ้องกัน ต่อยตะปูอยู่พี่ แข็งๆ เนาะ เอาจ้องเนาะ <laughs> แข็งๆ แข็งๆ นี่ ผมด้วยช่วยกัน อันนี้เป็นดอกเสียวทุกคนเนาะดอกเสียวสามารถกินได้เด้ดอกอันนี้เนาะ ตอนนี้กำลังบานบักละลายนี่ เอาไปนึ่งหวานๆรสชาติน่ะเนาะ กำลังบานบักละลาย สี่ครอบครัวเพิ่นว่าสี่ครอบครัวเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งเนาะ นี่ ไปย่านเลาะเบิ่งได้เด้อ เป็นสนามเนาะทุกคนเนาะ หลายครอบครัวเลยเนาะเห็นอยู่เฮิงพี่ก็มี ระหว่างทางเนาะแต่ บ้านสมะ สิบเขามีใสทุกคนเนาะ นี่มันจะมาอาศัยอยู่ น้ำปลาเนาะทุกคนเนาะ คนบ่อยู่บ้านนี่ คนว่าสนามมาซะเนาะ แต่ก็คือบ้านนี่แหละเนาะ นี่ มันจะมี ห้องมีเฮือนมีโซลาร์เซลล์เฮือนใส่โซลาร์เซลล์ทุกคน มีห้องซี่เนาะนี่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่พี่ทุกคนนี่ มีหมูพร้อมนะ สบายดี <laughs> กินข้าวสวยแล้วบ่ โอ้เป็นตะแกนทุกคนนี่ มีเป็ดมีไก่มีหมูมีหงซี่เขาเนาะ อยู่ดีมีแฮง <laughs> กินข้าวสวยแหละ อ๋อ เจ้าครอบครัวอยู่แถวเนี่ย 4-5 ครอบครัวเนาะ
ห้าครอบครัว
อ๋อ สนามบ่หรือว่าเป็นบ้าน
สนาม
<laughs> บ้านนี่บ่มีเลยเนาะ
บ้าน
ขึ้นกับสมะเนาะ โอ้
เฮ็ดฉลางเฮ็ดไห่เฮ็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงซิง
อ๋อ เอาซักแบตได้ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์เนาะ ใช้แสงเนาะ อ๋อ นี่มีโทรศัพท์ซักโคมซักยังได้ทุกคน จักคนอยู่นี่
8 คนอันนี้
7 คน แล้วนอนอยู่นี่หมดเลย โอ้ดนๆไปบ้านบ้านนึงเนาะ
ไป
<laughs>
เรื่องไปนะ
เออ เออเออเพื่อนอยู่สมาคนก็มีเนาะ
ไม่เท่านี้เอมีแห่งไม่เหือไปบ้าน
อ๋อบ่ร้อนยางเนาะไก่
คนลูกคนไทยไป
อ๋อ
ลูกชายช่องคนบ้าน
อ๋อ กำลังว่าสิไป มีไสมาแวะเบิ่งเห็นมาเฮือนนี่เด้ <laughs> ขึ้นมาเบิ่ง บ่ได้จุดให้ว่ามื้อนี้
บ่
เออ แคมเอายังเอ่ยเนาะ แคมก็ไล่ได้เนาะ
ลายก็บ่เป็นลายลายก็แม่นบ่มีสวด
เออ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่หน้าบ้านเลยหน้าเฮือนนี่เป็นสุนผักนี่ ไก่ไล่เนาะ <laughs> สบายดี ฟังเพลงม่วนแท้อยู่ผู้เดียวไผหยาบ่ <laughs> มันไผหยาทุกคน นี่ อันนี้มันต้นมะเก่าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าผ่านมาหันว่าสิมีพ่อค้ามารับซื้อเนี่ยก็ได้ปลูกบักหลายๆไง ต้นมะเก่าเนาะมักที่ว่าเอาไปเฮ็ดน้ำมันหั่นน่ะเนาะ นี่ อันนี้เป็นเราเขาทุกคน เราเขาก็จะเฮ็ดไว้ไกลๆนี่เนาะ นี่ <laughs> หมู เลี้ยงหมู หมูก็ไล่ เอาบ่เครื่อง บ่เครื่องเอาบ่ ค่อยเอาเครื่องมาหั่น ไปให้พูดละทงไป เอาหนุ่มค่อยอยู่รถจักรกันน่ะ เครื่องนุ่ง ใส่ถุงยางมาพร้อมแล้ว ให้พูดละทงไป เอาบ่
เอาโอ้
เอาเนาะมาตามมา นี่นะ มาให้ครอบครัวละทง นี่ เสี่ยวเครื่องให้เพิ่นทุกคนเนาะเพราะว่าเครื่องเขายังเหลืออยู่เพราะว่าพี่น้องฝากมาจะดนนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นแคมได้นี่ เป็นตากเนาะ เป็นสนามทุกคนเนาะแบบเขาเจ้ามานอนเฮ็ด ไร่เนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บริเวณนี้แหละเนาะเพราะว่า อยู่สมะก็อยู่พุ่นเนาะมันก็ใกล้แด่เขาเจ้าก็ขี้คร้านเที่ยวสินะเนาะดนๆเมื่อบัดนึงสิเนาะ แต่หลักๆก็ เป็นเขาเป็นน้ำยังอยู่พี่แหละหมดอะเนาะเพราะว่าเราเขาก็อยู่พี่เด้เนาะ ถ้ามีเวียกงานเขาเจ้าค่อยกลับบ้านเนาะ ก็มีความสุขไปอย่างให้ทุกคนนะเห็นปลาดำดงเนาะ นี่ ฟองอีนา เอิ้นป้องได้ เอิ้นป้องได้ โอ้ดอกให้ทุกคนจีกล้วยนี่ ว่ายอกซื่อๆ <laughs> นี่ แหมเพิ่นกำลังปลุกเฮือนปลุกสนามใหม่เนาะทุกคน นี่ นี่สนามเพิ่น เดี๋ยวสิเอาเครื่องให้เด้อเอาบ่เครื่อง
เอาเครื่องแบบเครื่อง ใจ
จังได้เหรอเขาเจ้าเฮ็ดเป็นห้องมาแล้วสิเอาย้ายให้ครอบครัวละท่ง
ครอบครัวละทงอันนี้ไม่อยู่อ่ะแต่อยู่อัง
<laughs> เอารถเอาอยู่รถเพ่
ยาย
เออเอาก็บ่ฮู้ว่ามีหยังไงอยู่ในหั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นธงมาให้เลยนะ เอาบ่คู่กันหรอบ่ แบ่งกันเอาเด้อหมดแล้วเด้เนาะ <laughs> นี่ เครื่องที่ว่าเพิ่นมอบไว้ทะแล้วนี่เนาะทุกคนบ่ฮู้ว่ามันมีหยังแดเนาะมีแต่ไปใจเบิ่งเนาะ ประเทศเป็นทุกอย่างมาให้แล้ว เครื่องที่ว่าเพิ่นฝากมาแต่สนคามเขาแล้วนี่นะทุกคนเนาะบ่หมดแต่ว่าเขาก็มาย้ายต่อเนาะ นี่ เอาเครื่องมามอบให้เพิ่นทุกคน <laughs> อันนี้เป็นสนามเนาะอยู่ระหว่าง บ้านสมะไปห้ามีไสเนาะ เพิ่นก็แต่ว่าหลักๆเพิ่นก็เป็นคนให้สมะเลยเนาะให้บ้านสมะเนาะ รอก็นงเนาะบ่รอแล้วก็ บ่นง <laughs> ว่าเพิ่นฝากมาแต่ผู้นี่ ฝากมาแต่สนคามเนาะเพิ่น ฝากมาให้ยายสิเด้ ยายให้เพิ่น รออยู่บ่ พอได้อยู่เนาะ <laughs>
ว่าเม็ดดวง
ถ้าแต่คนไปนี่
<laughs> มีหลายอยู่เฮือนน่ะยังบักหลายๆเนาะแต่ว่าเอามาบ่ร้อน มื้อหน้าได้กายหมังนี่สิเอามาให้อีกเด้อ
อืม
<laughs>
ชัวเอื้นชัว
กินแล้วบ่ข้าวสวยนี่ ยังโอ้สิได้หากินข้าวสวยนำเลยนะ <laughs>
ชวบจ่า คนตื้อมีสวะอัน
หยอกซื่อๆ
กองจะไปเพียง กองไปเพียง
<laughs>
เออมีเวชวบจ่ากระป๋องเอิด
เขาเฮียนหมดเต้ ผู้น้อยนี่เขาเฮียนหมดเต้ ออกมันละเต้
จูนี่
ออกแต่ผู้นั้น
ยังผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้
มื้อแรงไปเนาะ มื้อแรงกลับซะว่า อ๋อ เจ้าเจ้า เอาเลาะไปมีไส้ต่อก่อน
แล้วชุดจะน่ะเล่นปงจะน่ะว่าเต้
หืม ว่าอีนาเกาะ
อยากเข้าเนี่ยกินเอาเข้าก่อน
เอาบ่ค่อยว่ายอกซื้อเขาเอาอยู่บ่รถท่านเอามาแล้ว <laughs> ว่ายอกซื้อ <laughs> ขอบใจหลายๆ
เอ๋
<laughs>
ขอบใจ
เออเอา